ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่อีซึงชอนพระเอกของเราได้ทำความรู้จักกับช้อนทองคำเวทมนต์มันก็ได้ทำให้เขาครับสามารถสลับตัวตนกับฮวังทายง ลูกชายมหาเศรษฐีได้สำเร็จทว่าระหว่างนั้นก็ได้มีเหตุการณ์และก็กฎต่างๆเกิดขึ้นมากมายจนสุดท้ายครับเวลาก็ผ่านเลยไปนานถึงสิบปีเต็มๆการสลับตัวตนระหว่างพระเอกกับแทยงนั้นมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆสลับกันไปกันมาครับจนสุดท้ายแล้วก็ลงเอยที่พระเอกสามารถกลับไปอยู่ในร่างของฮวังทายงได้สำเร็จแต่มันก็ต้องมาพร้อมกับความจริงที่ว่าในตอนนี้แทยงตัวจริงในร่างของซึงชอนครับก็รู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าตนเองถูกสลับตัวตนกันอยู่ซึ่งเขาเองก็ยินดีนะครับไม่ได้อยากจะกลับไปร่างเดิมแต่อย่างใดเพราะว่าครอบครัวใหม่ของเขาในตอนนี้เนี่ยช่างเป็นพ่อแม่ที่ดีซะเหลือเกินต่อให้มีเงินมากแค่ไหนครับก็ไม่สามารถซื้อพ่อแม่ดีๆแบบนี้ได้หรอกทว่าในตอนล่าสุดสิครับความจริงบางอย่างได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาว่าประธานฮวังฮยอนโดครับก็เคยใช้ช้อนทองคำที่ว่านั้นมาเหมือนกันสลับตัวตนกับคนอื่นมาด้วยจนตนเองก็ได้ดิบได้ดีกลายเป็นมหาเศรษฐีจนถึงในตอนนี้ทีนี้ครับเราก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าเขาจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของช้อนทองคำในการครอบครองของลูกชายตนเองหรือเปล่าสวัสดีครับผมมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus อย่างเรื่อง Golden Spoon ใน อี พี ที่สิบสี่กันแล้วครับใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับเบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วมีโฆษณาขึ้นมาคั่นผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทต่อเดือนจากปกติสองร้อยเก้าบาทครับเมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่ แอดไลน์ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยหรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาในอดีตที่คุณพ่อของฮวังทายงความจริงในช่วงเวลานั้นครับเขาคนนี้ไม่ใช่ฮวังฮยอนโดลูกชายเจ้าของบริษัทโดชินแต่อย่างใดโดยเขาคนนี้ครับมีชื่อว่าโยฮันเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทเล็กๆในเครือของโดชินกรุ๊ปก็เท่านั้นซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยฮยอนโดครับมีแฟนสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามียอนซึ่งมียอนคนนี้นี่แหละครับก็เป็นรักแรกของโยฮันด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าเขานั้นหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยก็ว่าได้จนตัวโยฮันเองครับได้เจอเข้ากับแม่เลี้ยงตอนที่เธอยังเป็นเพียงแค่เด็กหญิงในช่วงเวลานั้นครับสายตาโยฮันนั้นมีเพียงแต่มียอนแฟนของฮยอนโดก็เท่านั้นแต่ด้วยฐานะที่ต่ำต้อยกว่าครับก็ไม่มีสิทธิ์จะไปแย่งมียอนมาได้แต่อย่างใดและเมื่อกาลเวลาครับได้ผ่านไปหลายปีเต็มๆเนี่ยทางฝั่งฮยอนโดครับก็มีลูกชายกับมียอนและกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมา ในขณะที่ทางฝั่งของโยฮันก็ได้แต่อิจฉาครับที่ครอบครัวของฮยอนโดนั้นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆในขณะที่บริษัทของโดชินในตอนนี้ครับก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดทว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของประธานฮยอนโดแต่อย่างใดนะครับแต่กลับเป็นฝีมือของโยฮันต่างหากล่ะที่เขาคนนี้คอยควบคุมการดูแลบริษัทในด้านต่างๆจนสามารถพัฒนาบริษัทครับได้มาไกลถึงขนาดนี้จนบางครั้งโยฮันก็เกิดหงุดหงิดขึ้นมาเมื่อฮยอนโดไม่ทำตามคำแนะนำของเขาในการบริหารงานธุรกิจต่างๆที่อาจจะส่งผลต่อบริษัทในอนาคตก็ได้ก็เลยไปจำจี้จำชัยเจ้านายใหญ่เลยครับจนวันหนึ่งเนี่ยฮยอนโดเริ่มจะทนไม่ไหวต่อความจองหองของโยฮันคนนี้แล้วที่นับวันครับโยฮันมักจะทำตัวกลายเป็นเจ้าของบริษัทเข้าไปทุกทีทั้งที่ในความจริงครับเขาก็ไม่ใช่จนมันก็ได้ถึงวันที่เป็นจุดเปลี่ยนฮยอนโดทนไม่ไหวครับตัดสินใจไล่โยฮันออกจากบริษัทไปเพราะรำคาญเขาครับเพราะเอาแต่เห็นแต่เงินซึ่งเมื่อโยฮันได้ยินคำพูดนี้จากปากของเพื่อนคนนี้ก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยขอฮยอนโดครับกินข้าวด้วยมื้อหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายจะได้ไหมเพราะวันนี้ครับกำลังจะเป็นครั้งที่สามแล้วที่เขาเคยใช้ช้อนทองคำในการกินข้าวที่บ้านของฮยอนโดใช่แล้วครับโยฮันนั้นเคยเจอกับยายแก่ปริศนาคนนั้นมาก่อนแล้วได้ซื้อช้อนทองคันนี้มาเนิ่นนานแล้วรอคอยจังหวะครับจะได้ใช้มันอยู่ซึ่งโยฮันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับว่าจะได้ใช้มันจริงๆซะด้วยซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ก็ประจวบเหมาะพอดีครับไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วลองอิทธิฤทธิ์ของช้อนทองหน่อยมันจะเป็นไรไปจนในที่สุดครับโยฮันก็ได้สลับตัวตนกลายเป็นฮยอนโดได้สำเร็จและบริหารงานธุรกิจครับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกในปัจจุบันกันต่อบ้างเขาในตอนนี้ครับได้กลับกลายเป็นแทยงอีกครั้งหนึ่งแล้วพอทั้งคู่ครับสลับกันแค่วันเกิดเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นพอพ้นวันไปครับก็กลับไปอยู่สภาพกันตามเดิมซึ่งพระเอกก็ไปบอกกับตัวแทยงตัวจริงนะครับว่าถึงสิ่งที่ต้องรู้ในตอนนี้ว่าช้อนทองมันทำอะไรได้บ้างจนแทยงตัวจริงในร่างของซึงชอนได้รู้แล้วครับว่าฮยอนโดในตอนนี้ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเขาซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงครับคำถามในตอนนี้คือพ่อของฮวังแทยงตัวจริงเนี่ยคือใครกันล่ะกลับมาที่ทางฝั่งบ้านของซึงชอนกันบ้างครับคือพ่อซึงชอนในตอนนี้ค่อนข้างเครียดเป็นอย่างมากหลังจากที่เขาไปเจอเข้ากับยอจินมาและเธอได้บอกความจริงทั้งหมดครับเรื่องของช้อนทองสลับตัวตนให้กับคุณพ่อได้รับฟังและเท่านั้นยังไม่พอครับยอจินเองยังยกช้อนทองที่ว่านั้นของซึงชอนให้กับพ่อของเขากลับบ้านมาอีกด้วยเพื่อให้คุณพ่อครับใช้ช้อนทองที่ว่าในการกินข้าวเข้าไปและจะสามารถรับรู้ถึงความทรงจำทุกอย่างของลูกชายคนนี้ได้ว่าลูกชายของพ่อนั้นมันเลวทรามมากขนาดไหนยอมทิ้งทุกคนครับทุกคนในครอบครัวไปเสวยสุขอยู่กับตระกูลของเศรษฐีนานเป็นสิบสิบปีเลยก็ว่าได้ซึ่งในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อเองไม่อยากจะเชื่อหรอกครับว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงช้อนทองสลับตัวตนอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีแค่ในพล็อตนิยายเท่านั้นแหละแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับจะลองเอาช้อนทองมากินข้าวดูมันก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะว่าแล้วครับคุณพ่อก็ไม่รอช้าจัดการงัดช้อนทองที่ว่านั้นแล้วกินข้าวเข้าไปในทันทีก็เลยเกิดกลายเป็นปรากฏการณ์ครับที่ความทรงจำทุกอย่างของซึงชอนตัวจริงคุณพ่อได้เห็นมันหมดทุกอย่างครับว่าลูกชายของตนคนนี้ทำอะไรลงไปบ้างและเขาเองก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แล้วก็หนักใจเป็นอย่างมากทำไมซึงชอนครับถึงทำกับพ่อคนนี้แล้วก็ครอบครัวได้ลงกันล่ะซึ่งในวันรุ่งขึ้นครับคุณพ่อของซึงชอนก็มาหาพระเอกถึงที่บริษัทหลังจากที่เขารู้ความจริงทั้งหมดแล้วครับว่าเบื้องหลังชายที่มีชื่อว่าฮวังแทยงคนนี้คือซึงชอนลูกชายของเขานั่นเองก็เลยจัดการชวนชายคนนี้ครับไปกินข้าวกันตอนที่ว่างๆแต่ทว่าวันนี้ครับตัวของพระเอกก็ติดกินข้าวกับฮยอนโดอยู่เลยไม่สามารถไปกินข้าวกับพ่อซึงชอนได้จริงๆมันก็เลยทำให้พ่อซึงชอนค่อนข้างเสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงครับเพราะว่าพระเอกนั้นไม่ว่างจริงๆซึ่งในวันนี้เนี่ยฮยอนโดก็มีความตั้งใจว่าจะพาตัวของพระเอกครับไปที่ทำเนียบขาวเพื่อประกาศให้กับทุกคนได้รับรู้อย่างเป็นทางการว่าฮวังแทยงนั้นจะเป็นผู้สืบทอดบริษัทโดชินกรุ๊ปครับต่อจากเขาเป็นต้นไปและฮยอนโดครับก็มีความตั้งใจว่าจะยกทุกอย่างให้กับพระเอกเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขามันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนั้นดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่เพราะว่าความฝันของเขาในตอนนี้มันใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับส่วนทางฝั่งของทนายฮยอนโดนั้นก็มาบอกกับน้าจุนแทว่าไม่สามารถช่วยเขาไปจากคุกได้จริงๆครับซึ่งคำพูดนี้ก็ได้ทำให้จุนแทนั้นโกรธจัดเป็นอย่างมากเลยสิที่ทางฝั่งพี่เขยไม่สามารถรับปากคำพูดของเขาได้ในสัญญาว่าจะช่วยกันออกจากคุกยังไงล่ะหลังจากที่เขายอมมอบตัวแล้วแต่คุณทนายก็ตอบกลับไปว่าให้ตัวจุนแทครับสงบปากสงบคำในคุกน่ะดีแล้วอย่าออกไปข้างนอกเลยจะดีกว่าเพราะท่านประธานวังไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้อีกต่อไปแล้วซึ่งจุนแทก็ยิ่งโกรธจัดเข้าไปใหญ่สิครับที่รู้ว่าพี่เขยคนนี้นั้นไม่เคยตั้งใจช่วยเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ววางแผนให้ตนนั้นต้องติดคุกแบบนี้ตลอดไปเป็นแน่แถมในตอนนี้ยังแย่งหุ้นทุกอย่างของเขาไปหมดอีกต่างหากยังไงจุนแทก็ตั้งใจว่าจะเอาคืนเรื่องนี้ให้ได้ไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตามตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแม่เลี้ยงกันต่อบ้างครับหลังจากที่เธอรู้เรื่องของจุนแทที่ต้องติดคุกแบบนี้ต่อไปไร้ซึ่งการประกันตัวจากฮวังฮยอนโดมันก็ได้ทำให้เธอคนนี้โกรธจัดเป็นอย่างมากที่สามีครับไม่สามารถรับปากคำพูดของเขาได้ทำให้ลูกชายของเธอนั้นต้องติดในคุกแบบนั้นต่อไปคุณแม่เลี้ยงก็เลยโกรธจัดสิครับขู่ว่าจะทำร้ายตัวเองอีกต่างหากและจะไม่ยอมหยุดจนกว่าที่แม่บ้านจะพาตัวฮยอนโดมาคุยกับเธอให้รู้เรื่องครับทว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ของซึงชอนก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์แบบพอดีก็เลยเข้ามาช่วยพูดให้กับเธอสงบสติอารมณ์ลงบ้างครับพร้อมกับบอกไปว่าถ้าตัวของแม่เลี้ยงเป็นอะไรไปแล้วจุนแทจะอยู่กับใครล่ะน้องของคุณจะไม่เหลือใครเลยนะและเมื่อแม่เลี้ยงรับได้ยินคำพูดนี้จากปากของแม่ซึงชอนก็ได้ทำให้เธอได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งและร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจถึงการกระทำของตนเพราะว่าตัวเธอเองในตอนนี้ครับรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรจุนแทได้เลยก่อนที่แม่ซึงชอนครับจะบอกกับแม่เลี้ยงไปว่าวันนี้ครับจะเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะมาส่งเครื่องเคียงที่นี่แล้วเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยฮวังฮยอนโดครับทำร้ายจิตใจสามีของตนที่เป็นเพียงแค่คนจนๆคนหนึ่งแต่กลับพูดจาทำร้ายเขาแบบนั้นแบบไม่เกรงใจเลยคนจนๆอย่างเธอครับก็เลยอยากจะปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองด้วยเหมือนกันก็เลยตั้งใจว่าจะไม่มาขายที่นี่อีกต่อไปแล้วว่าแล้วคุณแม่ของซึงชอนครับก็ขอตัวกลับบ้านไปในทันทีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแทยงตัวจริงกันบ้างครับที่นางเอกก็เรียกเขาไปเจอเป็นการส่วนตัวเพื่อบอกกับเขาให้รับรู้ว่า ในตอนนี้เธอรู้ความจริงหมดแล้วนะครับว่าภายใต้ร่างของซึงชอนเนี่ยเขาคนนี้คือฮวังแทยงและความสัมพันธ์ระหว่างเราครับไม่สามารถพัฒนาไปได้ไกลมากกว่าคำว่าเพื่อนอีกต่อไปแล้วส่วนทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้ก็รู้สึกค่อนข้างแย่เป็นอย่างมากคือเขามีความคิดว่าถ้ากลับไปในร่างของซึงชอนอีกครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าตนเองนั้นไม่ใช่อีซึงชอนแต่อย่างใดแต่พออยู่ในร่างฮวังแทยงครับก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ดีพระเอกก็เลยตั้งคำถามกับตนเองขึ้นมาว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาและก็จิตใจกันแน่และตัวเขาครับก็เดินทางมาหายอจินถึงที่บ้านเพื่อกล่าวขอบคุณกับเธออย่างเป็นทางการที่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาครับยอจินคอยอยู่เคียงข้างกายของพระเอกทุกช่วงเวลาเลยก็ว่าได้คือเขาเองพยายามจะรักเธอแล้วนะครับแต่มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีซึ่งยอจินเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็รู้ในทันทีครับว่าพระเอกต้องการจะพูดอะไรกับเธอกันแน่ก็เลยยกเรื่องของช้อนทองมาขู่เขาก่อนก่อนที่เขาจะบอกเลิกกับเธอว่าถ้านายยกเลิกงานแต่งงานระหว่างฉันแล้วเนี่ยฉันจะเอาช้อนทองของนายครับไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้กินพวกท่านจะรู้ความจริงทั้งหมดครับว่าลูกชายคนนี้เลวทรามมากขนาดไหนและเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกมั่นใจในทันทีครับว่าโอยอจินแค่ขู่ไปเล่นๆเท่านั้นแหละเธอไม่กล้าทำจริงๆหรอกยอจินไม่มีวันจะทำร้ายเขาแบบนั้นอย่างแน่นอนพระเอกเชื่อในตัวเธอครับโดยที่ตัวของพระเอกก็ไม่รู้ความจริงว่ายอจินในตอนนี้ได้มอบช้อนทองของเขาให้กับคุณพ่อซึงชอนไปกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกกันต่อบ้างครับที่มาชวนคุณป้าเร่ร่อนมาทานข้าวเป็นการส่วนตัวเพื่อเปิดประเด็นถามกับเธอตรงๆว่าใครกันแน่ครับที่เป็นคนให้กระเป๋าเดินทางกับเธอเมื่อสิบปีก่อนคุณป้ายังจำหน้าคนนั้นได้หรือเปล่าแน่นอนครับว่าคุณป้าแกจำได้สนิทใจเพราะว่ายอจินออกทีวีค่อนข้างบ่อยก่อนที่ตัวนางเอกครับจะพูดขึ้นมาว่าเธอนั้นมีความเชื่อเรื่องช้อนทองคำด้วยและเมื่อคุณป้าแกได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นมาเหมือนกันครับว่าเมื่อก่อนนั้นเธอคือลูกสาวของมหาเศรษฐีแต่ดันยึดติดกับรักแรกครับที่เป็นสามีของป้าแม่บ้านในวันนั้นเธอก็เลยตัดสินใจครับใช้ช้อนทองสลับไปเป็นแม่บ้านสักพักหนึ่งแต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าสามีของเธอครับดันเอาช้อนทองที่ว่านั้นไปขายทิ้งนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าเธอนั้นต้องติดในร่างของแม่บ้านแบบนี้ตลอดไปแล้วกลายเป็นคนเล่ร่อนในที่สุดครับแบบไม่มีวันกลับเลยก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของจุนแทกันบ้างที่ได้เดินไปคุยกับคุณพ่อนาราในคุกเพื่อเจรจากับเขาเป็นการส่วนตัวในการหาทางออกจากคุกที่ว่านี้ไปให้ได้แล้วจุนแทครับก็วางแผนอะไรบางอย่างออกมาในขณะที่ทางฝั่งแม่เลี้ยงก็ถามกับฮยอนโดไปตามตรงว่าจะให้เธอแต่งงานกับเขาทำไมครับทั้งที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประธานวังไม่ได้ตกหลุมรักเธอเลยสักนิดฮยอนโดก็เลยบอกไปตามตรงครับว่าแม่เลี้ยงมีหน้าตาเหมือนกับมียอนภรรยาเก่าของเขาก็เลยจัดการแต่งงานกับเธอไปซึ่งคำพูดนี้ก็ได้ทำให้แม่เลี้ยงค่อนข้างโกรธตัวเองเป็นอย่างมากที่เอาสวากคนนี้ครับเข้ามาในชีวิตจนได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮยอนโดทั้งโยฮันก็ตามซึ่งเมื่อประธานฮวังได้ยินคำพูดนี้จากปากของเมียครับเขาก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านแต่อย่างใด แต่กลับยิ้มออกมาด้วยความสะใจอีกด้วย ส่วนทางฝั่งของพ่อแม่ของซึงชอนในตอนนี้ก็ออกมาเที่ยวเล่นด้วยกันข้างนอกบ้านครับแบบสองต่อสองเลย ซึ่งคุณพ่อเองก็ขอโทษคุณแม่ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับทำให้เธอคนนี้ลำบากมาโดยตลอด แม้ทั้งสองคนนี้จะจนครับ แต่ก็อยู่ด้วยกันเพราะว่าความรักและครอบครัวที่อบอุ่นมาด้วยกัน จนซึงชอนกับซึงอาครับก็เดินมาหาพ่อกับแม่คู่นี้ เพื่อเดินเล่นกันต่อในสวนอย่างมีความสุข โดยที่คุณพ่อของซึงชอนครับก็พยายามจะรักและก็เอ็นดูซึงชอนคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาเองจะรู้ความจริงครับว่าภายใต้ร่างของซึงชอนไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงของตน แต่กลับเป็นฮวังแทยงครับที่สลับตัวตนมาต่างหากล่ะ ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยพระเอกของเราครับก็มารออยู่ที่หน้าบ้านของซึงชอนด้วย เพื่อมารอพบกับคุณพ่อของซึงชอนที่เมื่อเช้าครับเดินทางไปหาเขาที่บริษัท แต่พระเอกก็ดันไม่ว่าง จนในตอนนี้ครับคุณพ่อซึงชอนก็ไล่พระเอกกลับไป ยังกับว่าเขาคือลูกชายทรพีอะไรแบบนั้น แถมยังพูดจาเจ็บแสบใส่เขาอีกต่างหาก เพราะว่าในตอนนี้ครับคุณพ่อซึงชอนค่อนข้างโกรธพระเอกเป็นอย่างมาก ที่เลือกใช้ช้อนทองคำครับทิ้งพ่อแม่ไปเป็นสิบสิบปีทำไมถึงมีการกระทำแบบนี้ขึ้นมาได้ ทั้งที่เราก็เป็นสายเลือดเดียวกันแท้ๆ ก่อนที่พ่อซึงชอนครับจะกลับเข้าบ้านไป ซึ่งทางฝั่งซึงชอนก็เลยบอกกับพระเอกไปตามตรงว่า ให้เขาเลิกมาที่นี่ได้แล้ว อย่าลืมนะครับว่าพวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของนายแล้ว จงกลับไปอยู่ในที่ของตนเองเถอะ ในขณะที่ทางฝั่งของนางเอกในตอนนี้ ได้โดนยอจินเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัว ระหว่างที่เธอครับกำลังลองชุดแต่งงานอยู่ ยอจินก็เลยโกหกนางเอกไปว่า เธอกับแทยงครับกำลังจะแต่งงานกันละ ได้โปรดเลิกยุ่งกับแทยงของฉันสักทีหนึ่งแต่นางเอกก็ได้ตอบกลับไปว่า ในตอนนี้ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว ว่าแทยงคือซึงชอน แล้วยอจินเองก็คือจองนาราครับ ที่ใช้ช้อนทองสลับร่างมาใช่ไหมและเมื่อโดนจับได้ขนาดนี้ครับ ยอจินก็เลยบอกกับนางเอกไปว่า เธอรู้จักซึงชอนดีแค่ไหนล่ะ ฉันคิดว่าซึงชอนจะไม่มีวันกลับไปเป็นร่างเดิมโดยเด็ดขาดจำคำพูดของฉันไว้เลย เพราะว่าเธอกับเขาครับ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่นางเอกคิดเอาไว้ แต่ในทางกลับกันครับ นางเอกกลับคิดว่า ถ้าเป็นซึงชอนคนที่เธอเคยรู้จัก ยังไงเขาก็ต้องกลับมาเป็นคนเดิมอย่างแน่นอน นางเอกค่อนข้างมั่นใจในตรงจุดนี้มากๆเลยครับ ก่อนที่ในคืนนั้นเอง พระเอกจะมาหานางเอกที่บ้านด้วยความเป็นห่วง ที่เธอไม่ยอมรับสายของเขาสักทีนึง ก่อนที่ตัวนางเอกครับจะมากอดเขาไว้ แล้วชวนเขาไปทานข้าวด้วยกัน ก่อนจะปิดท้ายวันครับโดยการที่ทั้งสองคนนี้เปิดดูรูปสมัยเรียนเก่าๆด้วยกัน ซึ่งมันก็มีรูปของแทยงครับแล้วก็นางเอกที่มีอยู่เต็มไปหมด จนตัวพระเอกก็เกิดน้อยใจขึ้นมา นางเอกก็เลยเปิดประเด็นถามกับพระเอกไปว่า ถ้านายได้เจอเข้ากับยายช้อนทองอีกครั้งเนี่ย นายจะเลือกกลายเป็นใคร ระหว่างฮวังทายงกับอีซึงชอน ซึ่งพระเอกเองก็รู้ดีครับ ว่าการที่นางเอกถามแบบนี้เนี่ย คือเธอไม่อยากให้เขากลับไปเป็นฮวังทายงตลอดไป แต่อยากให้เขากลับไปเป็นอีซึงชอนต่างหากครับ ซึ่งนางเอกก็เลยบอกไปตามตรง ว่าถ้ามีโอกาสกลับมาก็กลับมาเถอะ ไม่อยากให้เขาครับทิ้งพ่อแม่แล้วก็เธอไปอีกครั้งหนึ่ง แต่พระเอกก็พยายามจะพูดนะครับ ว่าการที่เขาเป็นแทยงมามากกว่า สิบ ปีเนี่ย ชีวิตของเขาก็ไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใด เงินทุกบาททุกสตางค์ครับ เขาหามาได้เองอย่างยากลำบาก และตัวพระเอกเองก็มีสิ่งที่อยากทำครับในฐานะของฮวังแทยงอีกมากมาย เพราะงั้นแล้วครับการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงอยากเป็นแทยงต่อไป ในขณะที่นางเอกอยากให้เขากลับไปเป็นอีซึงชอนมากๆก็เลยด่าพระเอกกลับไปว่าเขานั้นเห็นแก่เงินมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกขอตัวกลับบ้านในทันทีเพราะรับไม่ได้กับคำพูดของเธอครับตัดภาพมาที่แก๊งเพื่อนของซึงชอนในตอนนี้กันบ้างที่ได้บอกกับซึงชอนไปว่าโดชินกรุ๊ปครับที่เติบโตมาได้ขนาดนี้ความจริงไม่ได้เป็นเพราะว่าฮวังฮยอนโดหรอกแต่กลับเป็นเพราะเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าโยฮันต่างหากที่เป็นคนวางรากฐานของบริษัทเอาไว้ครับจนมั่นคงมากๆและเติบใหญ่มาได้ถึงขนาดนี้จนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าโยฮันคนนี้ครับเคยสนิทกับฮยอนโดมากๆเลยแต่ในตอนนี้นั้นโยฮันกลับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไปลงเอยตรงจุดไหนแล้วซึ่งชอนในตอนนี้ครับก็เลยมีความคิดว่าโยฮันคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นพ่อแท้ๆของตนเองก็ได้หรือถ้าไม่ใช่ครับก็น่าจะรู้เบาะแสของพ่อที่แท้จริงของตนก็เป็นได้ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของนาโรคจิตจุนแทกันบ้างครับที่ได้มีการสร้างสถานการณ์มีเรื่องชกต่อยกับพ่อของนาราในคุกจนตัวเขาเองครับถูกส่งหามตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเนื่องจากโดนทำร้ายอย่างหนักโดยที่ทางตำรวจก็ไม่รู้เลยว่านี่คือแผนการของเขามาตั้งแต่ต้นเพื่อหาทางครับในการหลบหนีออกไปจากการจับกุมของทางตำรวจแล้วกลับไปแก้แค้นพี่เขยให้ได้ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งพระเอกกับคุณพ่อของเขากันบ้างที่ได้มีการพูดถึงความลับซึ่งกันและกันคือยอนโดครับได้เปิดบริษัทในนามให้พระเอกทำบัญชีลับของบริษัทไว้ด้วยเพื่อใช้ในกรณีต่างๆของทางบริษัทในการเตรียมตัวเขาครับขึ้นกลายเป็นประธานคนต่อไปซึ่งในขณะเดียวกันครับคุณพ่อของซึงชอนก็โทรมาหาพระเอกเพื่อขอนัดเจอกับเขาเป็นการส่วนตัวคือพ่อซึงชอนในตอนนี้ได้พาแทยงตัวจริงในร่างซึงชอนเนี่ยมาตัดสูทแพงๆได้ใส่ครับทั้งที่เสื้อผ้าของตนนั้นก็ขาดรุ่ยรองเท้าก็เก่าแก่ก่อนที่เขาจะแยกกลับแทยงไปเพื่อเดินทางไปหาพระเอกครับที่เป็นลูกชายแท้ๆของตนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วตัวคุณพ่อก็สัญญากับตนเองไว้ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปครับเขาจะไม่คิดว่าตัวของพระเอกเป็นลูกชายของเขาอีกต่อไปแล้วแต่จะยอมรับแทยงในร่างของซึงชอนครับให้กลายเป็นลูกชายของเขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยที่ทางฝั่งของซึงชอนในตอนนี้ก็ไม่รอช้าครับเดินทางไปที่คุกเพื่อตามหาคนที่มีชื่อว่าโยฮันในทันทีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแม่เลี้ยงกันบ้างครับหลังจากที่เธอได้ยินข่าวเรื่องของจุนแทมีการชกต่อยกับคุณพ่อของนารามันก็เลยทำให้การพิจารณาคดีของเขาครับเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดและได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนที่ทางฝั่งฮยอนโดครับจะโทรบอกกับแม่เลี้ยงว่าจุนแทเคยก่อคดีที่อเมริกามาก่อนในตอนนั้นไม่ใช่ฝีมือของแทยงแต่อย่างใดซึ่งความจริงในเรื่องนี้ครับก็เลยทำให้แม่เลี้ยงค่อนข้างช็อกเป็นอย่างมากไม่คิดว่าจุนแทจะทำอะไรแบบนี้ได้ลงมันก็เลยทำให้เธอครับรีบเดินทางไปหาจุนแทที่โรงพยาบาลในทันทีแต่เมื่อแม่เลี้ยงได้เดินทางไปถึงเนี่ยกลับได้พบว่าจุนแทในตอนนี้ครับได้หนีไปจากโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้เหมือนกันครับว่าใช้วิธีการใดซึ่งหลังจากที่จุนแทเป็นอิสระมาได้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าสิครับจัดการโทรหาพี่เขยฮยอนโดในทันทีเพื่อขอนัดเจอกับเขาเป็นการส่วนตัวคือจุนแทโกรธฮยอนโดมากๆครับที่โกหกเขาว่าจะช่วยออกมา หลังจากที่ยอมรับผิดคดีของประธานาแต่สุดท้ายแล้วพี่เขยก็ไม่รักษาคำพูดไม่ยอมกลับมาช่วยประกันตัวเขาออกไปเลยฮยอนโดก็เลยบอกความจริงครับว่าที่เขายอมยกตัวชินกรุ๊ปให้กับแทยงเนี่ยไม่ใช่ตัวของจุนแทนั้นก็เป็นเพราะว่าแทยงมีความอดทนที่มากเพียงพอครับสิบปีผ่านไปที่เมกานั้นมันได้พิสูจน์ตัวของเขาเองแล้วว่าเหมาะสมจริงๆในขณะที่ตัวของจุนแทแค่ไม่กี่เดือนก็ทนไม่ไหวหรอกการที่จุนแทมีจุดจบในคุกแบบนี้ครับมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วไกแค่การติดคุกแค่เดือนเดียวยังทนไม่ได้แบบนี้การบริหารบริษัทใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันแหละก่อนที่ประธานวังรับจะตัดสายไปมันก็เลยทำให้จุนแทค่อนข้างโกรธจัดเป็นอย่างมากตัดภาพมาที่ทางฝั่งของยอจินกันบ้างครับคือคุณพ่อได้ถามกับเธอตามตรงว่ายอจินเป็นอะไรกับชายที่เคยเช่าบ้านของเรากันแน่ทำไมถึงส่งเงินเดือนให้กับมันทุกเดือนเลยล่ะยอจินก็เลยบอกกับคุณพ่อไปตามตรงครับว่าเขาคนนี้คือพ่อของจองนาราเพื่อนสนิทของเธอที่ตายจากไปยังไงล่ะก็แค่อยากช่วยพ่อเพื่อนเนี่ยมันผิดตรงไหนคุณพ่อแกก็เลยเข้าใจในตัวยอจินในทันทีครับนึกว่าโดนขูดรีดอะไรแบบนั้นหรือเปล่ากลับมาที่ทางฝั่งของพ่อซึงชอนกันบ้างครับที่นัดพระเอกมาทานข้าวด้วยเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะลาจากกันตลอดกาลคือเขาได้ชวนพระเอกดื่มและขอโทษเรื่องราวคราวก่อนที่ด่าซึงชอนในร่างแทยงอย่างหนักครับก่อนที่พ่อซึงชอนจะบอกกับพระเอกว่าความฝันของซึงชอนในตอนเด็กเนี่ยคือนักกวีและตัวเขาเองได้เคยแต่งกลบทหนึ่งเอาไว้ด้วยก่อนที่ตัวคุณพ่อนั้นจะเล่ากลที่ว่านี้ให้กับพระเอกได้ฟังมันก็เลยทำให้ตัวของเขาครับคิดถึงตนเองในตอนเด็กๆมากๆจนน้ำตาถึงกับคลอเบ้าทว่าระหว่างการสนทนาครับได้เกิดขึ้นไปสักระยะหนึ่งในตอนนั้นเองครับจุนแทก็โทรมาหาพระเอกเพราะว่าแผนการอะไรบางอย่างในหัวของเขาและเมื่อพระเอกออกไปรับสายเท่านั้นแหละครับมันคือกับดักที่จุนแทได้เตรียมเอาไว้แล้วคือจุนแทได้ดักทำร้ายพระเอกครับโดยมีความตั้งใจว่าจะส่งเขาไปคุยกับรากมะม่วงให้ได้เลยเพื่อแก้แค้นประธานฮวังครับที่ทำกับเขาไว้อย่างเจ็บแสบซึ่งก่อนที่พระเอกจะโดนจัดการเนี่ยคุณพ่อซึงชอนครับก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์แบบพอดีเดะเพราะว่าตามพระเอกออกมาด้วยก็เลยเข้ามาช่วยซึงชอนในร่างของแทยงได้ทันครับแต่ทว่าเรื่องราวไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมีดเล่มนั้นของจุนแทครับได้จ้วงเข้าไปที่หน้าท้องของพ่อซึงชอนอย่างจังแถมมือของพ่อซึงชอนก็ไม่ยอมปล่อยมีดที่ว่านั้นออกไปอีกจุนแทในตอนนั้นก็เลยไม่มีทางเลือกครับถอยไปตั้งหลักก่อนละกันก่อนที่เขาจะโดนจับได้อีกครั้งทิ้งให้ซึงชอนในร่างของแทยงเข้ามาดูอาการของคุณพ่อตนเองครับที่กำลังจะขาดใจแล้วซึ่งดูจากทรงครับต่อให้เขาเรียกรถพยาบาลก็ไม่น่าจะทันแล้วแหละในวาระสุดท้ายของคุณพ่อครับก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าคุณพ่อขอโทษนะครับซึงชอนพ่อรักลูกเสมอเขาขอโทษจริงๆครับที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจำลูกชายคนนี้ไม่ได้ก่อนที่ตัวของพ่อซึงชอนนั้นจะสิ้นลมหายใจในทันทีทิ้งให้พระเอกของเราครับต้องพบกับความเสียใจที่สุดในชีวิตของเขา ที่ไม่สามารถช่วยอะไรคุณพ่อคนนี้ได้เลย แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ ว่าคุณพ่อรู้ความจริงในเรื่องของเขาได้อย่างไรกัน แล้วตัวหนังใน อี พี นี้ครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในเรื่อง Golden Spoon อี พี ที่ สิบสี่ ได้จบไปเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของคุณพ่อที่แท้จริงของฮวังแทยงตัวจริง ที่ตอนนี้ครับก็ยังคงเป็นปริศนากันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยฮวังฮยอนโดในตอนนี้ครับคือตัวของโยฮันสลับตัวตนมาใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าถามว่าโยฮันคือพ่อที่แท้จริงของฮวังแทยงก็คงจะไม่ใช่อีก เพราะว่าจากคำบอกเล่าของแม่เลี้ยงครับที่เคยบอกเอาไว้ว่าคุณแม่ที่แท้จริงของแทยงนั้นเคยมีชู้อยู่คนหนึ่งครับ ซึ่งก็ไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนักว่าชู้คนที่ว่านั้นคือใคร ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่กันแน่ และคนเดียวครับที่อาจจะให้คำตอบสำหรับตัวของแทยงได้ น่าจะมีเพียงแค่ตัวของโยฮันแล้วแหละ ที่โดนฮยอนโดสลับร่างไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งก็ไม่อาจจะคาดเดาได้เหมือนกันครับ ว่าเขาคนนี้จะสามารถให้คำตอบกับแทยงได้มากแค่ไหน เพราะดูจากสภาพโยฮันในตอนนี้ครับ ก็อยู่ในคุกไปเป็นที่เรียบร้อยละ มันก็น่าจะเป็นฝีมือของฮยอนโดไม่มีผิดแน่ๆครับ ที่ต้องการแก้เผ็ดเอาคืนเขาคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ คุณพ่อที่แท้จริงของแทยงครับ อาจจะเป็นคุณพ่อของซึงชอนหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับว่าการสลับตัวตนในคราวก่อนในวันเกิดเนี่ยยังไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ได้ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงครับ พระเอกกับแทยงอาจจะเป็นพี่น้องต่างแม่กันก็เป็นได้ อันนี้ครับเราคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อ ว่าบทสรุปปมต่างๆในเรื่องนี้จะมีจุดจบลงอย่างไร ซึ่งถ้าใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์จะเป็นการใจกับพวกเราอย่างมากครับในการทำ อี พี ต่อไป ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอดเลยแอดมินขอแนะนำครับ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่เคยขึ้นมากวนใจ จะไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีกเลย ใครเป็นสายฟังเพลงชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย ส่วนใครที่มีโปรเดิมอยู่ครับก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแอดมาครับที่ Line แอดมุมบนหน้าจอ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ